โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Y b e n i t o นะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยนะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเวลานี้ผมจะประเดิมที่ bet 10 บาทก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ รอบนี้ผมจะลองใส่ auto สัก 30 หมุนแล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาลุยกับเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บาทาเบตนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะครับ เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ feature นะครับ ใช้แค่ scatter 3ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นเกมแนว combo นะฮะทุกคน แต่ว่าเกมนี้ถ้า combo ไหลดีก็ยิ่งมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสูงมากนะครับ มาลองดูซิว่า bet 10 บาทจะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีหรือเปล่านะครับ มาไหลต่อเลยเพื่อน ยังไงครับ โอ้โห บวกมา 3 บาทนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะลองจัดทุนน้อยดูนะครับ ดูซิว่าจะไปได้สุดที่เกมไหนต้องมาลุ้นกันนะครับ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้โห เอาหน่อยเพื่อน ยังไงครับ ปึ๊บ นึกว่าจะแตกให้นะครับ ดูทรงเหมือนจะเกลืออยู่นะทุกคน เปิดต่อมาจะแตกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ ก็ตามทุนไปก่อนแล้วกันเนาะ ให้เดี๋ยวผมลองกดรัวๆแล้วกัน เผื่อว่าจะมีโอกาสได้ฟุกเข้าฟรีนะครับ อุ้ยอุ้ยเรียบร้อย โอ้โห ทุกคน ลงทีเดียว scatter 4 ตัวไปเลยนะครับ หมุนฟรี 14 รอบนะครับ ปกติถ้าลง 3 ตัวก็หมุนฟรีแค่ 12 รอบนะ มาลองดูซิว่า free game รอบนี้จะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ bet 10 บาทนะฮะทุกคนเปิดมาดอกแรกเข้า YQ นะฮะ J ต่อเลยนะครับ Y ลงแถว 2 บื้อเข้าให้ยังไงต่อ ยังไงต่อจังหวะนี้ โอ้โห รอบนี้บวกมา 27 บาทนะครับ เฮ้ยเจอวายคู่อ่ะทุกคน ขอตัวแพงหน่อยเพื่อน ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 8 แล้วนะฮะ มาไหลมาครับผม ไหลมาครับผม ยังไงต่อ ยังไงต่อครับ ก็มาดีครับ โอ้โห เชโต เชโต เอาแล้วไง ดวงเริ่มมาแล้วนะฮะทุกคน โอเคครับผมรอบนี้บอกมาอีก240บาทนะครับโอ้โห bet 10บาท สดจริงครับทุกคนไม่คิดว่ามันจะแตกขนาดนี้นะครับนานแล้วไม่ค่อยจัดทุนน้อยขนาดนี้นะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลุ้น1รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเพื่อน โอเคครับผม free game รอบนี้ก็บวกมาทั้งหมด โอ้โห 1,600 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวผมขอลอง bet 50ดูแล้วกันทุกคน ไหลดีขนาดนี้เพิ่ม bet ไปเลยนะครับดูซิว่า free game จะลงได้ถูกจังหวะหรือเปล่า มาผมขอกดรัวๆแล้วกันเนาะ เอ้ยเขาไวเจครับ โอ้โหบวกมา240บาทนะฮะทุกคน มา auto อีกสัก30หมุนแล้วกันลุยเลยครับผม โอ้โหตอนนี้ scatter ลงมาแล้ว2ตัวเลยครับนึกว่าจะลงให้อีก1ตัวนะ มาอะไรต่อเลยเพื่อนนั่นแหละครับนั่นแหละครับยังไงต่อ โอ้โหบวกมา142บาทนะครับตอนนี้เราก็ได้กำไรมาประมาณ700กว่าบาทเนาะ ไปต่อไม่รู้ว่าจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะทุกคน bet 50นะ ผมว่าโอกาสเสี่ยงนี่คือมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ โอเคยังไงครับยังไงครับ ไปสู้ให้สุดเลยนะครับ โอเคครับทุกคนโอ้โห นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการนะครับ bet 50นะ มาเปิดไปเลยนะครับ ขึ้นมา 3,000 นี่ผมเลิกเลยนะ โอ้โห เอาหน่อยพี่ชาย เกินไปเปล่า มันต้องแต่งแล้วป่ะ10มาครับผมยังไงต่อยังไงต่อครับจังหวะนี้ บื้อเข้าให้คูณ5เรียบร้อยคูณ6เอาเลยไง เอาเลยไงขอมาจัดไปวายคู่บื้อ โอ้โห โอ้โหทุกคน เฮ้ยมันได้ว่ะ รอบนี้บอกมา 1,800 กว่าบาทนะฮะทุกคนชุดเดียวรู้เรื่องนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น7รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่าว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงจะพลาดหรือเปล่า เดี๋ยวจบฟรีเกมนี้ก็น่าจะเลิกนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมา 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ฟรีเกมซ้ำ ของแบบนี้ต้องซ้ำนะครับ scatter 1ตัวเท่านั้นเพื่อน โอ้โห อดอีกแล้วนะฮะทุกคน ช็อตเด็ดครับผม มาไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้น2รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่า มันจะได้หรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยพลาดนะฮะทุกคน โอเคครับผม ฟรีเกมรอบนี้ก็บวกมา 3,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 4,500 นะครับ เอาเข้ามาแค่1,000 กว่าบาทเนาะ โอ้โห ได้กำไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกมใหม่กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ